ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ ผมเพิ่งจะ ลองเล่นเกมใหม่ เกม Dragon Slayer รู้สึกตอนนี้ยัง closed beta อยู่ ยังไม่ open รู้สึกจะ close ถึงวันที่ 18 มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ วันนี้เราจะมาดูในช่วงของการ create ตัวละครของเกมนี้ เกมนี้ถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะ คือ ดูแล้วมันคล้ายๆกับดราโกนิก้าไงไม่รู้ แต่ก็โอเคแหละ สีสวยดี ตัวละครก็แบบหน้าตาแอ๊บแบ๊วนิดนึงนะครับ อาชีพในเกมนี้จะมีทั้งหมด 4 อาชีพนะครับ อาชีพแรกจะเป็น Warrior นะครับ อาชีพนี้เขาว่ากันว่านะ ยังไม่เคยเล่น เขาว่ากันว่าอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่มี Life Point HP สูงกับ Def สูง เหมาะกับพูดง่ายคือตัวแท้งนั่นแหละ อาชีพที่2เป็นปีศาจนะครับ ก็นักเวททั่วไปแหละ อาชีพที่3เป็นพระ มีหน้าที่เหมือนเดิมทำหาอะไรไม่ได้นอกจากฮิว แต่เขาบอกว่าพระเกมนี้บูได้ด้วยนะ ดูจากวิดีโอเนี่ย ก็น่าเล่นอยู่นะ อาชีพที่4เป็น Ranger นะครับ รับล่าใช้ดาบคู่อย่างเท่ แต่ก็บอกว่าอาชีพนี้มี skill เจาะเกราะได้ สร้างความเสียหายได้สูงพอสมควร DPS ดีๆนั่นเองนะครับ อ๋อ เกมนี้เลือกเพศได้ด้วยนะ ผู้ชายผู้หญิง จะฟันอะไรกันนักหนา ดู สมมติว่าผมจะเล่น Ranger นะครับ ผู้ชาย กด Create Submit ไป สิ่งที่เลือก ตรงนี้ส่วนนี้จะเป็นส่วนของแสดงอารมณ์ของตัวละคร ไม่ เสียใจเล็กน้อย ดูจากภาพไม่น่าน้อยอ่ะ เอ้ย หัวเราะหัวเราะ ก็มา ดูตามันดิกูส้นตีนชิบหายอ่ะ เย่เย่ ตรงนี้ช่างหัวมันนะครับ เรามาดูในส่วนของทรงผมดีกว่าเลือกทรงอะไรได้มั่ง ไอ้นี่ มันงงกันเลยไอ้นี่ นะครับ มีทรงนี้ ดีไหม ไม่ดีเลือกใหม่ นี่มัน โกฮังแน่ๆอ่ะ คือเหมือนอะจากความเห็นส่วนตัวนะ ทรงนี้ไม่เอาไม่มีอนิเมตผมไม่ใช่เลยหรอก นี่ สาวนักดาบนะ ผมอยากดูสะบัด เอาไปประกาศโฆษณาได้อ่ะ อ๋อ ทรงเอ็ดเวิร์ดนะครับ มีเสาอากาศอยู่บนหัวด้วยเห็นปะ นี่อะไร คือเกมนี้ถือว่าใส่ใจในความละเอียดเล็กๆน้อยๆเยอะพอสมควร ทรงนี้คุ้นๆนะเหมือนกับอะไรสักอย่างนึกไม่ออก อะไรประมาณนี้กับทรงผมนะครับเลือกสีได้เลือกสี สีน้ำตาลสีส้มสีแดงขาวชมพูฟ้า ก็ว่ากันไปนะครับ อันถัดมาปุ่มที่2ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเลือกหน้าตา ผมกิกะวะ อันนี้เลือกหน้าตานะครับ ใครชอบเกมแอปเบลอะก็ โอเคนะเกมนี้ ถือว่าใช้ได้เลยแหละ น่ารักเลยอะ แล้วสีผิวสีดำดำช็อกโกแลตเนี่ย ซีดขาวอันนี้ศพละ มีตาอย่างเท่สีแดงเป็นไงล่ะ ตาม่วงอันนี้เป็นเกย์หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มแรนดอม มันอ้อมมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ด้วย แรนดอมแรนดอมไป อันนี้ดีไหม อันนี้ไม่ดีอันนี้ดีกามีอย่างเท่เป็นไงล่ะ ตาแดงด้วย อันนี้ดีไหม นึกถึงเกมสมัยก่อนเลยอีทรงนี้เนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเราไปดูผู้หญิงมั่ง เอาล่ะผู้หญิงทรงผมดูท่ายืนนาง อ้อน่ารักเชีย นี่ twintail เป็นไงล่ะ แอปซะ เออ น่ารักอยู่นะ มันจะยืดอะไรตอนนี้เนี่ย เอา ผมตีหน้าตัวเองแล้ว ที่ซองนี้ก็น่ารักนะ เนาะ หมุนหัว หมุนตัวทีนึง ผมแทบจะฟาดหน้าตัวเองอะ น่า นี่มันทรงมิคุนี่หว่า นี่สีเขียวอะสีฟ้าเนี่ยใช่เลยเนี่ย ไม่ ผมบังหน้า มีทรงอะไรที่ไม่บังหน้าไหม เดี๋ยวไม่เห็นตา อันนี้ละกัน อ่ะ อันเนี้ย โอเค อันนี้ดีกว่า อ่ะ ดูหน้าผู้หญิงมั่ง อันนี้หน้าแรกเป็นอย่างนี้นะครับ อันที่สองเป็นอย่างนี้ เนาะ ดูขนตาหนาปาดมาคาร่าเยอะเยอะ แอบเบลใสๆ นี่ อันนี้กับอันนี้มันต่างกันเนี่ย อ๋อ แค่ใหญ่ขึ้น แต่ละอย่าง นี่นางง่วงนอนละ เนาะ นี่ คนน่าเกลียดเลย ดีไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า เออ สวย ตรงทาง เอานี้ดีกว่านะ นี่ตาแดง แรนดอมแม่งเด้อ โอ้ยมึงจะกิ้งอะไรกันนักกันหนาเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับ สมมติกลับไปที่ตัวผู้ชายก่อน เปลี่ยนใจแล้ว ถ้าสมมติว่าจากเปลี่ยนอีกอาชีพอื่นก็กดย้อนกลับ นี่ สมมติว่าพระดีกว่า เล่นพระ พระทรงไหนดี คือมึงเป็นพระ แต่มึงถือกระทาเอาไปฟาดหัวบอส เป็นนักบุญจริงหรือเปล่าเนี่ย ดูแต่ละอัน เออ อันนี้ดีกว่า ค่อยดูเป็นนักบุญหน่อย แม่ง ทะเลสีขาว พาแบบหน้าตาจะง่วงนอนได้ไหม มีไหม เอาไม่มี อันนั้นมันผู้หญิงนี่หว่า นี่ก็โหดเกิน อันนี้แล้วกัน ปิ๊งปิ๊งใสๆ หน้าซีด ดีไหม ไม่ดี นี่ดีกว่า ออกมืดนิดนึง นี่ดีกว่า นี่นี่นี่อันนี้ขาวนิดนึง ตาสีอะไรดี มีสีไม่มีสีขาว นี่ตาเหลืองเลย อันนี้แล้วกัน เอาผมสีฟ้าแล้วกันไหนๆละ อันนี้นี่นี่นี่ดีกว่า นี่นี่นี่อันนี้สวยกว่า อย่ากดแรนดอมเชียวนะครับ แต่ละใส่ชื่อ ใส่อะไรดี ตาม อะไรดี ขาไก่ คาถามันใหญ่อ่ะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี สากกระเบือดีไหม สาก สาก กา เบือ เบือเขียนไงวะ B E R N นะ B เบือ เบือ B E R จักระเบีย อันนี้มั้ง ไม่รู้ช่างมัน เสร็จแล้วกดตกลงนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ตรวจสอบ ตรวจสอบละมั้ง ใช้ได้แหละ ไม่รู้ คงไม่มีใครตั้งหรอก พอตั้งชื่อเสร็จแล้ว มันจะให้เราสร้างสัตว์เลี้ยงนะครับ หูกระต่าย เป็น สัตว์เลี้ยงของเราจะเป็นกระต่าย กระต่ายมั้ง กระต่ายแหละ อันนี้ดีกว่า หูเป็นเงี้ย มีอย่างเงี้ย กับอย่างเงี้ย อันนี้ดีกว่า เป็นกระต่ายไปเลย นี่ ข้าอุตส่าห์ใช้ธีมขาว เอานี้แล้วกัน แล้วก็เลือกหน้า นี่ เอานี้ดีกว่า นั่งง่วงนอน จะหลับ จะหลับ คือตกใจอะไรไม่ทราบ ตกใจที่ต้องมาเป็น ตกใจที่ต้องมาอีนี่เป็นนาย เห็นหน้านายปุ่มแล้วง่วงนอนเลย อารมณ์แบบเบื่อหน่าย เบื่อโลก อันนี้แล้วกัน เห็นละฮาดิ อะไรดี ชื่ออะไรดี อะไรดี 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 ไปกินนี้แล้วกัน ขาใคร ขาใคร ช่างมัน <laughs> ขาใคร กระต่ายชื่อขาใคร เสร็จแล้วกดตกลง แล้วก็จะเข้าสู่เกมนะครับ มันก็อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับการสร้างตัวละคร แล้วเดี๋ยว เราจะเจอกันในคลิปหน้า ในส่วนของการอธิบายวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ครับ สวัสดีครับ